เมื่อวันสิ้นโลกมาถึง คู่หูทูตสวรรค์และปีศาจจะช่วยกันหยุดยั้งวันสิ้นโลกนี้ได้หรือไม่ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และแล้ววันนี้เราก็จะได้ทราบตอนจบของซีรีส์เรื่อง Good Omens ซีซั่นที่ หนึ่งกำลังเข้มข้นใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วชาวโลกจะรอดพ้นจากชะตากรรมนี้ได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย หลังจากที่โคลี่จับอีปีศาจเฮสเทียวขังไว้ในเครื่องบันทึกเสียง เขาก็ควบรถเบนลี่คันโปรดหนีออกมา ระหว่างนั้นเขาก็พยายามโทรหาอาเซลเฟล โดยที่เขาไม่รู้ว่าอาเซลเฟลเผลอกลับสวรรค์ไปโดยไม่ตั้งใจ แถมตอนนี้ไฟยังไหม้ร้านหนังสือของเขาอย่างหนัก พอโคลี่มาถึงร้านก็เห็นว่าไฟไหม้ นักดับเพลิงก็ตะโกนห้ามบอกมึงอย่าเข้าไปนะมึง แต่พี่โคลี่ของเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วไฟแค่นี้จิบจิบเขาก็เดินเข้าไปตะโกนหาอาเซลเฟลในร้าน แต่ดูเหมือนโคลี่จะเข้าใจว่าอาเซลเฟลนั้นตายห่าไปแล้ว ใครกันเนาะมาทำเพื่อนรักของกู ตอนนั้นโคลี่หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาดู และนั่นเป็นหนังสือคำทำนายของแม่มดแอกเนตทางด้านหนุ่มน้อยอดัมตอนนี้พลังก็เริ่มตื่นขึ้นเต็มที่ และดูเหมือนสัญชาตญาณความเป็นซาตานของเขา ก็จะเริ่มนำทางเขาในสิ่งที่เขาต้องทำ ทางด้านตาลุงจ่าเชสเน็ตก็กลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ เขาก็ยังคงอยู่ในอาการช็อก นึกว่าตัวเองมีพลังสามารถส่งปีศาจกลับไปยังโลกได้ ตอนนั้นคุณป้าตรงข้ามห้องอย่างมาดามเทซี่ก็มาดูแลเขา และให้เขาไปนอนพักผ่อนในห้องของเธอก่อน ทางด้านพี่อาเซของเราก็กลับไปถึงที่สวรรค์ เหล่าทูตสวรรค์ก็กำลังแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะออกรบ อาเซลาเฟลก็บอกฉันไม่ได้อยากจะไปออกรบ ฉันมีปัญหาสำคัญที่จะต้องแก้ไขอยู่ แต่ดูเหมือนตอนนี้อาเซลาเฟลจะทำร่างมนุษย์ของเขานั้นสูญสลายไปแล้ว เขาก็พยายามถามนายทหารสวรรค์ว่าจะกลับไปได้ยังไง เทวดาคนนั้นก็บอกมึงต้องไม่ไปไหนทั้งนั้น ทำร่างมนุษย์สลายไปแล้วก็กลับไปไม่ได้ มีแต่พวกปีศาจเท่านั้นแหละที่จะเข้าสิงมนุษย์ ตอนนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะละเมิดกฎของทูตสวรรค์และกลับไปที่โลกมนุษย์อีกครั้ง ทางด้านเพื่อนๆของอดัมก็กลัวเขาจนน้ำตาไหล ไออดัมก็บอกไม่ต้องกลัวยิ้มเขาไว้ สั่งอะไรหน้าเพื่อนๆเขาก็เป็นแบบนั้น ทางด้านพนมนิวตันกับแม่มดสาวอนาเทมาที่เพิ่งชิกกระปั๊มปั๊มกันเสร็จก็เตรียมตัวที่จะออกไปกู้โลกต่อ ตามคำทำนายที่ให้ไว้ของบรรพบุรุษเธอ ขณะที่ปีศาจโคลี่กำลังนั่งเสียใจที่เสียอาเซลาเฟลไปกะว่าจะมานั่งกินเหล้าย้อมใจซะหน่อย แต่แล้วอาเซลาเฟลก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา และบอกโคลี่ว่าเราต้องรีบไปที่หมู่บ้านเทสฟิลแต่ก่อนจะไปก็ต้องหาร่างให้กูสิงซะก่อน และเราก็จะได้เห็นว่ามาดามเทซี่ก็ชวนเพื่อนๆมาทดลองติดต่อกับสิ่งลี้ลับ ทางด้านเราจตุอาชาทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นสงครามความอดอยากหรือว่าพลพิษและพี่ใหญ่อย่างความตายก็มาถึงที่หมู่บ้านเทสฟิลแล้ว กลับมาที่มาดามเทซี่ จริง ๆ แล้วดูเหมือนเธอจะเป็นร่างทรง ขณะที่เธอกำลังเข้าทรงติดต่อกับสมาชิกที่จากไปของคนพวกนี้อยู่ ตอนนั้นอาเซลเฟลก็ตัดสินใจเข้ามาสิงร่างของเธอ ทางด้านโคลี่ก็พยายามฝ่าฟันรถติดออกจากถนนสาย เอ็ม ยี่สิบห้า ที่ย้อนกลับไปในอดีต เขามีส่วนร่วมในการออกแบบถนนสายนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการบูชาแก่จอมปีศาจคนใหม่ที่กำลังจะมาถึง และแล้วตอนนั้นเองด้วยอิทธิพลพลังของอดัมถนนสาย เอ็ม ยี่สิบห้า ก็เริ่มลุกเป็นไฟ ไม่มีใครสามารถเข้าและออกได้และดูเหมือนโคลี่ก็จะติดอยู่ในนั้นและแล้วตอนนั้นไอปีศาจเฮสเทียลที่ถูกขังไว้ในเครื่องบันทึกเสียงก็แฮกเข้าระบบ call center และจัดการกลืนกินเหล่ามนุษย์ในสำนักงานและสร้างกายเนื้อของมันขึ้นมาบนโลกทางด้านไอลุงจ่าเชสเวลก็ฟื้นขึ้นมาและได้เห็นว่ามาดามเทรซี่นั้นถูกสิงแต่อาเซลเฟลก็อธิบายทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังจนเข้าใจว่าเขาไม่ได้เป็นปีศาจแต่เป็นทูตสวรรค์และพยายามช่วยกันคิดว่าพวกเขาจะไปหยุดอดัมได้ยังไงไอ้ลุงจ่าก็บอกผมมีปืนฟ้าลั่นอาวุธที่ตกทอดมาจากกองทัพล่าแม่มดในอดีตทางด้านโคลี่ที่กำลังหาหนทางออกไปจากวงแหวนแห่งไฟไอ้ปีศาจเฮสเทียลก็มาปรากฏกายต่อหน้าเขาและมาบอกเขาว่ามึงจบแล้วไอ้โคลี่นรกไม่มีวันให้อภัยแกอย่างแน่นอนไม่ว่ายังไงแกก็ต้องถูกลงโทษแต่ปีศาจอย่างโคลี่นั้นมีบางอย่างที่ปีศาจตัวอื่นไม่มีนั่นก็คือจินตนาการอันล้ำเลิศโคลี่ตัดสินใจขับรถพุ่งตรงสู่วงแหวนไฟไอเฮสเทียลกลัวตายก็หนีกลับไปนรกแต่ด้วยความกล้าบ้าบิ่นของโคลี่บวกกับคุณภาพรถหรูระดับเบนลี่โคลี่ก็สามารถหนีออกมาจากวงแหวนไฟได้สำเร็จเล่นเอาตำรวจงงไปเลยมึงออกมาได้ยังไงวะเนี่ยทางด้านซาตานน้อยอดัมก็เหาะขึ้นไปบนฟ้าและตะโกนเรียกให้เราจตุอาชามาหาเขาอดัมก็บอกเพื่อนๆของเขาทั้งสามคนว่าไม่ต้องห่วงพวกเรายังเป็นเพื่อนกันได้เมื่อมนุษย์หายไปหมดแล้วฉันจะยกอเมริกาให้นายเวสลีย์ส่วนคนที่เหลือก็จะแบ่งๆกันไปนะจะเอาเอเชียยุโรปหรือออสเตรเลียแต่เพื่อนๆก็ถามเขาว่าแล้วนายล่ะอดัมนายได้อะไรแต่พออดัมปล่อยเพื่อนๆเขาเป็นอิสระพวกเขาก็เลือกที่จะไม่อยู่กับอดัมอดัมบินมาตามง้อเพื่อนๆบอกว่าอย่าทิ้งเขาไปตอนนั้นความเป็นคนในตัวเขาก็ต่อสู้กับสัญชาตญาณปีศาจอดัมหมดแรงและสลบไปและแล้วพอเขาฟื้นขึ้นดูเหมือนสติของเขาก็จะกลับคืนมาและขอโทษเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายที่เขาทำก่อนหน้านี้อดัมตัดสินใจที่จะหยุดเรื่องนี้และบอกเพื่อนๆให้รีบไปเอาจักรยานมาเจอกันทางด้านนิวตันและแม่มดสาวก็ได้อ่านคำทำนายและรู้ว่าต้องไปที่ฐานทัพแห่งหนึ่งทางด้านอาเซลาเฟลที่สิงอยู่ในร่างของมาดามเทซี่ก็ควบสกูตเตอร์ไปกับจ่าเชสเวลบิดเองไม่ทันใจใช้พลังเหาะแม่งซะเลยตอนนั้นเหล่าจตุอาชาแห่งนรกก็เดินทางมาถึงฐานทัพแห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนที่นี่แหละจะเป็นที่เริ่มต้นวันสิ้นโลกพวกมันได้แปลงกายเป็นนายทหารและเข้าไปในฐานทัพแห่งนั้นทางด้านอดัมและแก๊งเพื่อนๆก็กำลังปั่นจักรยานมุ่งตรงไปที่ฐานทัพและเมื่อเหล่าจตุอาชาเข้าไปที่ห้องบัญชาการพวกมันก็ได้ฆ่าทุกคนและแฮกเข้าระบบขีปนาวุธของทุกประเทศขอแค่เพียงอดัมมาถึงและออกคำสั่งพวกมันก็จะกดยิงนิวเคลียร์จนทำให้โลกนั้นลุกเป็นไฟต่อมาไม่นานคนอื่นๆก็เดินทางมาถึงที่ฐานทัพทั้งอาเซลเฟลและโคลี่ทั้งคู่กำลังหาทางที่จะบุกเข้าไปในฐานทัพแต่ก็โดนแก๊งของซาตานน้อยของเราตัดหน้าเข้าไปซะก่อนพวกทหารก็รีบออกมาล้อมจับอดัมแต่อดัมก็สั่งให้ทหารนั้นหลับไปดูเหมือนว่าไม่ว่าอดัมจะคิดหรือพูดอะไรมันก็จะเป็นจริงตอนนั้นเหล่าจตุอาชาก็รู้ว่านายท่านคนใหม่ของมันมาถึงแล้วโคลี่และอาเซลเฟลก็ตามเข้ามาในฐานทัพตัดมาที่ไอ้ลุงขี้ฟ้องข้างบ้านของอดัมก็ได้ไปฟ้องพ่อของอดัมว่าพวกเด็กๆกำลังแอบไปเล่นที่ฐานทัพอยู่ในตอนนี้ทางด้านอดัมและแก๊งเด็กๆในตอนนี้ก็กำลังเผชิญหน้ากับจตุราชาแห่งนรกทางด้านพ่อหนุ่มนิวตันกับแม่มดสาวก็แอบเข้าไปในห้องบัญชาการแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยกเลิกระบบยิงนิวเคลียร์นี้ได้ยังไงต่อมาจตุอาชาแห่งความตายก็บอกกับอดัมว่าตอนนี้วันสิ้นโลกได้เริ่มขึ้นแล้วอดัมก็ถามว่าใครใช้ให้เริ่มกูไม่ได้ขอ แต่มันก็บอกว่านี่คือตัวตนของท่านขอแค่เพียงท่านคิดโลกก็จะถูกทำลายทันทีสงครามระหว่างทูตสวรรค์และปีศาจก็จะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้นโลกใบใหม่ก็จะถือกำเนิดขึ้นตอนนั้นโคลี่ก็รีบบอกให้อาเซราเฟลรีบจัดการอดัมเขาก็เอาปืนฟ้าลั่นมาจะยิงอดัมแต่เขาก็ทำไม่ได้อดัมมองไปที่อาเซราเฟลก็รู้ว่าเขามีสองคนอยู่ในร่างเดียวแค่เพียงอดัมพูดเขาก็มอบร่างใหม่ให้กับอาเซราเฟลและดูเหมือนว่าตอนนี้อดัมก็จะเลือกแล้วว่าเขาไม่อยากทำลายโลกใบนี้ทิ้งตอนนั้นเราจะโตอาชาแห่งนรกก็ขอดวลหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนของอดัมแม่สาวน้อยคนนี้ก็ดวลกับหายนะแห่งสงครามอดัมก็บอกให้เธอนั้นพูดในสิ่งที่เชื่อเธอใช้ดาบเพลิงแทงไปที่มันและบอกว่าฉันเชื่อว่าโลกใบนี้จะสงบสุขทันใดนั้นอีอาชาแห่งสงครามก็สลายหายไปเด็กๆก็สามารถจัดการเหล่าอาชาแห่งนรกไปได้อย่างง่ายดายด้วยความหวังและความเชื่อที่มีในตัวพวกเขาทางด้านหัวหน้าปีศาจอย่างเบลเซบับก็กำลังรอให้วันสิ้นโลกนั้นเริ่มต้นขึ้นพวกเขาก็จะยกกองทัพขึ้นไปบนโลกมนุษย์เพื่อทำศึกตัดสินกับพวกทูตสวรรค์กลับมาทางพ่อหนุ่มนิวตันกับแม่มดสาวของเราบ้างในที่สุดนิวตันก็รู้แล้วว่าพลังที่เขามีมาตั้งแต่เด็กๆจับคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ชิบหายไปหมดเขาก็ตัดสินใจที่จะแก้ไขระบบยิงนิวเคลียร์กดไปไม่กี่ทีคอมทั้งระบบก็ถูกตัดและระบบขีปนาวุธก็กลับมาเป็นปกติดูเหมือนว่าทั้งคู่จะช่วยกันหยุดยั้งการเริ่มต้นของสงครามไว้ได้แล้วตอนนั้นทางด้านนอกอดัมก็บอกอาชาแห่งความตายว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วแต่ความตายก็บอกว่ามันจะกลับมาใหม่อีกครั้งไม่มีอะไรมาสามารถฆ่าความตายได้มันนั้นเปรียบเสมือนเงาของพระเจ้าและเราก็จะได้พบกันใหม่เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงนิวตันกับอนาเทมาก็เดินออกมาโคลี่ก็ได้คืนหนังสือของเธอให้ตอนนั้นเองก็มีกระดาษใบเล็กๆปลิวมาตกในมือของอเซราเฟลตอนนั้นเองทั้งนรกสวรรค์ก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆหัวหน้าทูตสวรรค์อย่างเกเบรียลก็ลงมาและเบลเซบับผู้นำกองทัพนรกก็ขึ้นมาเหมือนกันพวกมันทั้งสองคนก็ได้มาบอกอดัมว่าเริ่มต้นสงครามได้แล้วมันก็พยายามล่อลวงบอกอดัมไม่อยากจะครองโลกแหละแต่หนุ่มน้อยอดัมก็บอกว่าตอนนี้เขามีทุกอย่างที่เขาต้องการอยู่บนโลกนี้แล้วไม่ว่าจะพูดยังไงดูเหมือนอดัมก็จะไม่เปลี่ยนใจเกเบรียลก็บอกเดี๋ยวกูขึ้นไปปรึกษาสวรรค์ก่อนและเบลเซบับก็บอกว่ามันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องซาตานสุดท้ายทั้งนรกและสวรรค์ก็บอกว่านี่เป็นความผิดของสองคนทรยศนั่นก็คืออเซราเฟลและโคลีเมื่อทั้งคู่กลับไปได้ไม่นานก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่ฐานทัพโคลีรู้สึกได้ว่าตอนนี้เจ้าแห่งนรกนั้นรู้เรื่องแล้วและเขาโกรธมากกำลังจะขึ้นมาจัดการกับอดัมอเซราเฟลนั้นรีบบอกให้โคลีนั้นทำอะไรบางอย่างโคลีได้ใช้พลังของเขามาบอกกับอดัมว่าพ่อมึงกำลังจะมาและกำลังจะมาทำลายเราทุกคนอดัมก็ถามว่าจะให้ผมทำยังไงผมเป็นแค่เด็กโคลีก็บอกอดัมว่าตอนนี้เขามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงทุกอย่างไม่ว่าเขาต้องการอะไรความจริงจะขานรับเขาทั้งสองคนได้จูงมืออดัมกลับไปเผชิญหน้ากับเจ้าปีศาจเมื่อเขากลับมาซาตานก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินซาตานโมโหมากแล้วก็ถามว่าไอ้ลูกชายตัวดีมันอยู่ไหนทำไมมึงไม่ทำตามแผนอดัมเจอซาตานก็บอกมึงไม่ใช่พ่อกูพ่อที่ไหนทิ้งลูกไปสิบเอ็ดปีเจอหน้ากันครั้งแรกก็ไม่ทักทายมาด่ากันซะแล้วถ้ากูจะมีพ่อสักคนก็ไม่ใช่มึงอย่างแน่นอนอดัมก็บอกแกไม่ใช่พ่อฉันแกไม่เคยเป็นทันใดนั้นความจริงก็ขานรับคำพูดของอดัมและเจ้าแห่งนรกก็ถูกส่งตัวกลับไปและแล้วตอนนั้นเองอาเธอร์พ่อของอดัมก็โผล่มาและมาจัดการรับตัวลูกชายเขากลับไปต่อมาคืนนั้นเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงเราก็จะเห็นว่าพ่อหนุ่มดิลิเวอรี่กลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาก็มารับของของเหล่าจตุอาชาเพื่อนำกลับไปเก็บไว้ตอนนั้นโคลี่ก็บอกอาเซราเฟลว่าไหนๆร้านหนังสือของเจ้าก็ไฟไหม้ไปแล้วเจ้ามาอยู่กับข้าก็ได้ถ้าเจ้าต้องการอาเซราเฟลก็บอกพวกทูตสวรรค์คงไม่พอใจ แต่โคลี่ก็บอกตอนนี้เราไม่มีฝักฝ่ายแล้วทางเจ้ากับข้าก็ต่างเป็นตัวของตัวเองแต่แล้วพอทั้งคู่กลับมาถึงที่ในเมืองก็ได้เห็นว่าอดัมได้ใช้พลังของเขาเปลี่ยนแปลงทั้งอดีตและปัจจุบันจนเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นร้านหนังสือของอเซราเฟลก็ยังคงอยู่ดีรถคันโปรดของโคลี่ก็กลับมาในสภาพใหม่เอี่ยมอ่องส่วนพ่อหนูอดัมซาตานน้อยของเรานั้นโดนกักบริเวณต่อมาโคลี่และอเซราเฟลก็มาพบกันที่สวนสาธารณะอีกครั้งตอนนั้นเองเหล่าทูตสวรรค์และปีศาจก็ได้กลับมาคิดบัญชีกับพวกเขาทั้งคู่นั้นได้ถูกจับตัวกลับไปพิพากษาทางนรกก็ขอให้สวรรค์นั้นส่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อจะทำการประหารชีวิตโคลี่ส่วนทางนรกก็ส่งไฟบรรลัยกัลป์ขึ้นไปเหมือนกันเพื่อจะทำการเผาอาเซราเฟลให้มอดไหม้ทางด้านนิวตันและแม่มดสาวก็ได้เห็นว่ามีพัสดุอะไรบางอย่างนั้นถูกส่งมาแท้จริงแล้วมันคือกล่องของแม่มดแอกเนตที่ถูกเก็บรักษาไว้มาตลอดหลายร้อยปีและมันถูกสั่งให้มาส่งแก่เจ้าของในวันนี้เมื่อทั้งคู่เปิดออกดูก็พบว่ามันเป็นคำพยากรณ์ในอนาคตที่เขียนไว้ว่าการประจนภัยยังคงมีอยู่ต่อไปทางด้านคุณลุงจ่าแชสเวลก็ได้กับคุณป้าเทซี่และแล้วก็ถึงเวลาประหารอาเซราเฟลแต่แล้วเมื่อเขาเดินเข้าไปในกองไฟบรรลัยกัลป์อาเซราเฟลนั้นกลับไม่เป็นอะไรร่างกายของเขานั้นไม่ไหม้ไฟบรรลัยกัลป์เช่นเดียวกับปีศาจอย่างโคลี่ที่ลงไปนอนแช่ในน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แช่ชิวๆอย่างกับมาเที่ยวรีสอร์ทพวกปีศาจทั้งหลายก็ถึงกับงงเพราะไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของโคลี่นั้นคืออะไรโคลี่ก็ขู่ถ้ามึงอยากรู้ก็ลองดูได้แต่เบลเซบับก็กลัวในความไม่รู้ของตัวเองแม้กระทั่งเทวดาที่ร่วมมือกับปีศาจอย่างไมเคิลก็งงเป็นไก่ตาแตกทางด้านแม่มดสาวอนาเทมาก็ได้ตัดสินใจเผาคำทำนายนั้นทิ้งซะเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตในแบบที่เธอนั้นเลือกเองทางด้านอดัมก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสดใสอยู่กับเจ้าหมาน้อยคู่ใจของเขาและสุดท้ายโคลี่และอาเซราเฟลก็ถูกปล่อยตัวกลับมายังโลกมนุษย์เพราะว่าทั้งสวรรค์และนรกก็งงว่าจะจัดการพวกเขายังไงและเราก็จะเห็นว่าที่ทั้งคู่นั้นรอดมาได้เป็นเพราะเศษกระดาษคำใบ้ของแม่มดแอกเนตทำให้ทั้งคู่นั้นแอบสลับกายเนื้อกันและรอดพ้นจากน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และไฟบรรลัยกัลป์มาได้หลังจากนั้นสองเพื่อนซี้เทวดาและปีศาจก็ได้ไปนั่งกินข้าวเพื่อฉลองให้กับโลกมนุษย์ที่พวกเขาสามารถหยุดยั้งการทำลายล้างลงได้และทั้งคู่ก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและซีรีส์เรื่อง Good Omens ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ชุด Good Omens ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง แปดจุดหนึ่ง คะแนนแววๆว่าจะมีภาค สอง ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne ka re kan ta ta ni ha me ta mi ka ra ka e aro ne hang ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา